นะครับสามารถรวบเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวไต้หวัน ซึ่งได้ว่าจ้างคนไทยให้เปิดบัญชีและทำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ธนาคาร พร้อมของกลางจำนวนมากก่อนที่ชาวไต้หวันเหล่านี้จะเตรียมออกนอกประเทศครับ นายเชนยูซุงชาวไต้หวันนะครับถูกตำรวจภูธรกะทู้จังหวัดภูเก็ตเข้าจับกุมที่บริเวณหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในตำบลป่าตอง พร้อมของกลางเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์และสมุดบัญชีธนาคารจำนวนมากอยู่ในถุงพลาสติก ซึ่งซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางจากการตรวจสอบพบว่าชื่อเจ้าของสมุดบัญชีมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เมื่อสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้รับคำสั่งจากนายใหญ่ชาวจีนในประเทศไต้หวัน ให้เดินทางมาที่ประเทศไทย และว่าจ้างให้ชาวไทยและชาวต่างประเทศที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลป่าตอง เปิดบัญชีธนาคารและทำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อได้ครบตามจำนวนก็จะเดินทางกลับไปส่งมอบให้นายจ้างที่ไต้หวัน ได้ค่าจ้างหัวละ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาท เข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ปี ห้าสองแต่ละครั้งนะครับก็จะมีทีมงานกระจายไปตามเมืองท่องเที่ยวหลักๆของประเทศไทย รวมทั้งประเทศอื่นๆในแถบเอเชีย การจับกุมครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้รับเบาะแสมาจากประชาชนที่ถูกผู้ต้องหาว่าจ้างให้เปิดบัญชีธนาคาร แต่เกรงว่าบัญชีจะถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย จึงได้เข้าแจ้งความ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงวางแผนสืบสวน จนสามารถติดตามจับกุมตัวได้ในที่สุด ขณะที่ผู้ต้องหากำลังจะเดินทางออกจากโรงแรมเพื่อกลับประเทศไต้หวันครับ